เฮ้ย เดี๋ยว เกาะกูดกำลังกลายเป็นชนวนใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์ไทยกัมพูชาจริงเหรอ ใช่ครับ และมันเข้มข้นกว่าที่เห็นในข่าวหลายเท่า ข้อมูลที่กำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะทำให้คุณเข้าใจเลยว่าทำไมเวลาแบบนี้ถึงเป็นช่วงที่ไทยต้องยืนให้มั่นมากที่สุดในรอบหลายสิบปี อย่ากดข้ามเด็ดขาด ฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าเราอยู่บนขอบอะไรบางอย่าง
ลองคิดดูนะครับว่าทุกครั้งที่เราได้ยินคำว่าเกาะกูด เรื่องราวที่ผุดขึ้นในหัวมักเป็นภาพทะเลสวย ธรรมชาติสงบ และเสน่ห์การท่องเที่ยวที่ไร้ความวุ่นวาย แต่วันนี้ผมอยากให้คุณลองหยุดนิ่งสักครู่ แล้วฟังดูให้ชัดขึ้นอีกนิด เพราะเกาะเล็กแห่งนี้กำลังกลายเป็นจุดที่สะท้อนแรงสั่นสะเทือนของภูมิรัฐศาสตร์อ่าวไทย แบบที่หลายคนไม่เคยนึกถึงมาก่อน ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ โอ้ ถ้าคุณได้ยินแบบนี้คุณจะเริ่มรู้สึกเหมือนผมทันทีครับว่าความเปราะบางที่ซ่อนอยู่กำลังจะเผยตัว เพราะประเด็นเกาะกูดไม่ใช่เรื่องท่องเที่ยว ไม่ใช่เรื่องจีปาถะ แต่มันคือประเด็นอธิปไตยระดับชาติที่เชื่อมโยงตั้งแต่ประวัติศาสตร์สมัยอาณานิคม ไปจนถึงเกมอำนาจการเมืองภายในประเทศเพื่อนบ้าน เอ้า นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า เอกสารยุคฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ระบุชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทย ฝั่งกัมพูชาได้รับเพียงเกาะเล็กๆใกล้แผ่นดินของตนเองเท่านั้นหลักฐานทางกฎหมายชัดเจน คำอธิบายทางภูมิศาสตร์ก็ชัดเจน และการใช้ประโยชน์โดยรัฐไทยก็ชัดเจนเช่นกัน แต่คำถามสำคัญก็คือ ถ้าทุกอย่างชัดเจนขนาดนี้ ทำไมเรื่องนี้ยังถูกดึงขึ้นมาเป็นประเด็นตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฟังดูเหมือนขัดกันเองใช่ไหมครับ นี่แหละครับ จุดที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ประเด็นดราม่าการเมือง แต่เป็นระเบิดเวลาภูมิรัฐศาสตร์อย่างแท้จริง เพราะในกัมพูชาสื่อบางกระแสยังคงนำเสนอว่าเกาะกูดเป็นพื้นที่ที่กัมพูชามีสิทธิ์อ้างร่วม แม้ข้อเท็จจริงทั้งหมดจะบอกตรงกันว่ามันไม่ใช่เลยก็ตาม และถ้าถอดรหัสทั้งหมดให้ดี คุณจะเห็นภาพใหญ่ซ่อนอยู่ชัดเจนเลยครับ นั่นคือการใช้ประเด็นอธิปไตยเพื่อปลุกอารมณ์ชาติ สร้างการสนับสนุนทางการเมือง และเบี่ยงเบนสายตาประชาชนออกจากปัญหาภายในประเทศ เมื่อเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าประเด็นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉาบฉวยแต่เป็นนกลไกของการเมืองกัมพูชาที่ใช้มานาน การหยิบยกเกาะกูดมาเป็นบทสนทนาในสังคมของเขา ไม่ได้เพราะต้องการหาความจริงทางกฎหมาย แต่ต้องการสร้างความรู้สึกว่าสิ่งที่ควรเป็นของประเทศเขาถูกคนอื่นครอบครองอยู่ นั่นคือวิธีปลุกกระแสชาติพันธุ์นิยมที่มีพลังมากในสังคมของพวกเขา โอ้ พอฟังแบบนี้เรื่องมันเริ่มชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กระแสบางช่วงในกัมพูชายังนำเสนอว่าไทยเองเป็นฝ่ายทำให้ประเด็นคาใจ เพราะไม่ได้ออกมาปิดประตูเรื่องนี้ให้เด็ดขาดตั้งแต่ต้นฟังดูน่าคิดใช่ไหมครับ ทั้งที่เรามีหลักฐานทางกฎหมายเต็มมือ แต่เรากลับเลือกท่าทีที่ประคองสถานการณ์ไว้มากกว่าการยืนยันให้ชัดเจน สุดท้ายความเงียบก็ถูกตีความเป็นความคลุมเครือ และความคลุมเครือก็กลายเป็นเชื้อเพลิงในการปลุกความรู้สึกภายในประเทศเพื่อนบ้าน ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เรื่องนี้ถูกหยิบมาเล่นซ้ำในช่วงที่การเมืองกัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันภายใน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัว หรือความไม่พอใจเรื่องการเปลี่ยนถ่านอำนาจ นี่แหละครับ ที่ทำให้สถานการณ์นี้ค่อยๆไหลเข้าสู่เกมการเมืองระดับภูมิรัฐศาสตร์โดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อประเทศหนึ่งมีแรงกดดันภายในมาก เขาก็มักจะมองหาประเด็นภายนอกที่ทำให้ประชาชนหันมารวมกันได้โดยง่าย และประเด็นเกาะกูดก็ถูกหยิบขึ้นมาเป็นหนึ่งในนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่านี่คือภาพที่น่ากังวล เพราะไทยเรารู้อยู่แก่ใจว่าเกาะกูดเป็นของเรา แต่เรากลับถูกผลักให้ต้องเล่นอยู่ในเกมที่เราไม่ได้เป็นคนเริ่ม การเมืองกัมพูชากำลังสร้างเรื่องที่ขัดกับข้อกฎหมายทั้งหมด แต่กลับได้รับความสนใจ เพราะอารมณ์ชาติเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังมาก และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกาะกูดกลายเป็นจุดเปราะบางอย่างแท้จริงในภูมิรัฐศาสตร์สมัยระหว่างสองประเทศ ลองคิดตามนะครับว่าถ้าปล่อยให้ความคลุมเครือเดินหน้าต่อไปอีกสิบปี ภาพใหญ่จะเปลี่ยนไปแค่ไหน ความเชื่อที่ผิดอาจจะกลายเป็นความเชื่อที่ประชาชนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นความจริง สื่อบางส่วนอาจใช้ประเด็นนี้บ่อยขึ้น และการเมืองกัมพูชาอาจผลักดันให้มันกลายเป็นเรื่องที่ประชาชนยึดถือเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ ทั้งๆที่มันผิดตั้งแต่ต้น นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในเกมระยะยาว เพราะฉะนั้นตอนที่หนึ่งของซีรีส์นี้อยากให้คุณมองเห็นชัดๆว่าเรื่องเกาะกูดไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องของประวัติศาสตร์ที่จบไปนานแล้ว แต่เป็นเรื่องที่ยังมีชีวิต ยังถูกใช้ และยังมีอิทธิพลต่อสมดุลอำนาจของภูมิภาคนี้อยู่ทุกวัน นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วคำถามคือ ถ้าเรารู้ว่าความจริงมันชัดเจนขนาดนี้ ทำไมเรื่องเกาะกูดถึงไม่จบสักที ติดตามตอนที่สองครับ เพราะตอนต่อไปคุณจะได้เห็นว่าเรื่องนี้โยงไปไกลกว่าที่คิดมาก และมันพัวพันกับกรณีเกาะฟูก๊วกของเวียดนามอย่างน่าตกใจ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ทั้งที่จริงแล้ว มันคือกุญแจสำคัญในการเข้าใจว่าเหตุใด ประเด็นเกาะกูด จึงไม่เคยหายไปจากแผนที่ความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ ฟังดูไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เมื่อมองจากภาพใหญ่ คุณจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงที่น่าตกใจ ระหว่างเกาะเล็กของไทย และเกาะฟูก๊วกที่อยู่ภายใต้อำนาจของเวียดนาม ทั้งด้านประวัติศาสตร์ การเมือง และภูมิรัฐศาสตร์ เพราะถ้าดูจากมุมกว้าง เราจะเห็นว่าเวียดนามกำลังเล่นหมากที่กดดันกัมพูชาแบบเงียบๆแต่ลึกมาก หมากที่ประกอบด้วยโครงสร้างพื้นฐานใหม่ การลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ และการเสริมกำลังในพื้นที่ทะเลที่อ่อนไหวที่สุดของอ่าวไทย นี่แหละครับ ตัวอย่างของประวัติศาสตร์ที่ยังตามหลอกหลอนการเมืองยุคปัจจุบัน เพราะฟูก๊วกไม่ใช่แค่เกาะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่กัมพูชาเคยเชื่อว่าควรเป็นของตน แต่กลับกลายเป็นของประเทศอื่น โดยไม่มีอำนาจต่อรอง โห พอเชื่อมโยงแบบนี้ ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นทันทีเลยครับ เกาะฟูก๊วกถูกกัมพูชาอ้างสิทธิมายาวนานตั้งแต่ยุคหลังอาณานิคม บันทึกในอดีตหลายชิ้น กล่าวถึงความไม่พอใจของคนกัมพูชา ที่เชื่อว่าเกาะนั้นเคยอยู่ในอาณาจักรของตน แต่สุดท้ายต้องยอมปล่อยผ่านเพราะอำนาจรัฐไม่มั่นคง และเวียดนามเข้มแข็งกว่าในทุกมิติ นี่มันสะท้อนอะไรบางอย่างแรงมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมองกลับมาที่สถานการณ์เกาะกูดในวันนี้ ฟังดูคล้ายกันไหมครับ กรณีที่มีความเชื่อภายในสังคมหนึ่งว่าเกาะนี้ควรเป็นของเรา แม้เอกสารและข้อเท็จจริงทางกฎหมายจะบอกอีกแบบ เหตุผลไม่ต่างกันเลย มันคือการสร้างอารมณ์ชาติเพื่อหนุนอำนาจทางการเมือง และเมื่อประชาชนยึดติดกับความรู้สึกมากกว่าความจริง เรื่องนั้นก็จะกลายเป็นแผลในใจ เป็นสิ่งที่พูดถึงครั้งแล้วครั้งเล่า และท้ายที่สุดอาจถูกหยิบมาเป็นเหตุผลในการท้าทายประเทศเพื่อนบ้านได้เสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับฟูก๊วกคือบทเรียนที่ไทยต้องเรียนรู้ครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกของประชาชนกัมพูชาต่อเกาะนั้นไม่ได้เบาบางลงเลย แม้รัฐจะพยายามปิดประเด็น แต่ความไม่พอใจถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เหมือนเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ ทั้งที่มันไม่ใช่เลย นี่คือพลังของการเมืองที่ใช้พื้นที่เป็นเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และสร้างความชอบธรรมทางการเมือง และตอนนี้เวียดนามกำลังเพิ่มน้ำหนักให้กับฟูก๊วกมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยโครงการเชื่อมเกาะกับแผ่นดินใหญ่ โครงการขยายท่าเรือ โครงการท่องเที่ยวทางยุทธศาสตร์ และโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้พื้นที่นี้มีสถานะสูงขึ้นในระดับภูมิภาค ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การท่องเที่ยว แต่มันคือการประกาศว่าเวียดนามจะไม่ยอมให้ฟูก๊วกเป็นพื้นที่ที่ถูกตั้งคำถามอีกต่อไป ใช่เลยครับ นี่คือเหตุผลที่กัมพูชารู้สึกถูกบีบอย่างหนัก เพราะการขยายบทบาทของฟูก๊วกทำให้เส้นเขตทะเลของพวกเขาถูกจำกัดลงโดยปริยาย ทุกครั้งที่เวียดนามสร้างสิ่งใหม่บนเกาะนั้น กัมพูชาจะรู้สึกเหมือนสูญเสียพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก้าว ฟังแบบนี้แล้วคุณจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมกัมพูชาถึงยังไม่ยอมปล่อยวางเรื่องเกาะกูด แม้จะไม่มีหลักฐานทางกฎหมายรองรับเลยแม้แต่นิดเดียว ที่สำคัญคือการที่ฟูก๊วกถูกปิดประเด็นอย่างเด็ดขาดทำให้ประชาชนกัมพูชาบางกลุ่ม รู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรมเชิงประวัติศาสตร์ พวกเขาจึงมองหาพื้นที่ใหม่ที่จะไม่ยอมให้ประเทศอื่น และนั่นทำให้เกาะกูดถูกผลักจากประเด็นเล็กๆ ให้กลายเป็นพื้นที่อารมณ์ชาติระดับลึก แม้ข้อเท็จจริงจะสวนทางแค่ไหนก็ตาม นี่แหละครับ ความซับซ้อนที่หลายคนไม่เคยเห็น มองย้อนกลับมาที่ไทย บทเรียนจากฟูก๊วกชัดเจนมาก ถ้าไทยไม่ยืนยันอธิปไตยของตัวเองอย่างชัดเจนตั้งแต่วันนี้ ความคลุมเครือในเรื่องเกาะกูดอาจถูกใช้เป็นเชื้อไฟในอนาคตเหมือนที่ฟูก๊วกเป็นมา ความเข้าใจผิดอาจสะสม กลายเป็นพลังทางการเมืองในกัมพูชา และทำให้พวกเขาใช้ประเด็นนี้เพื่อสร้างแรงสนับสนุนภายในประเทศได้อีกรอบโดยไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากเลย เพราะฉะนั้นตอนที่สองนี้จึงอยากให้คุณเห็นว่าฟูก๊วกไม่ได้อยู่ไกลจากเรื่องเกาะกูดเลย ทั้งสองเหตุการณ์มีจุดร่วมทั้งด้านอารมณ์ สังคม พฤติกรรมการเมือง และแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ และถ้าไทยไม่อ่านสัญญาณนี้ให้ทะลุ เราอาจต้องเผชิญปัญหาแบบเดียวกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่ข้อกฎหมาย เพราะกฎหมายฝั่งไทยชัดเจนอยู่แล้ว สิ่งที่น่ากังวลจริงๆ คืออารมณ์ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้าน ที่ค่อยๆ ผลักให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ โดยที่เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และนี่คือบทเรียนจากฟูก๊วกที่ไทยต้องไม่มองข้ามครับ แล้วถ้าเกาะฟูก๊วกเป็นบทเรียน ไทยควรทำยังไงกับเกาะกูด ติดตามตอนที่สามครับ เพราะตอนต่อไปเราจะเจาะลึกว่าถ้าไทยเลือกเดินเกมเข้มขึ้นจริง ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรทั้งในมิติความมั่นคง เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
นี่คือเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเลยครับ เพราะสถานการณ์เกาะกูดในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่ประเด็นประวัติศาสตร์ หรือข้อพิพาทตามแนวสนธิสัญญาเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ การยืนระยะ และภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีภูมิรัฐศาสตร์อ่าวไทยทั้งหมด พูดแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันละเอียดอ่อนมากจริงๆ เพราะทุกการตัดสินใจของไทยในตอนนี้จะส่งผลยาวไกลไปอีกหลายสิบปี เฮ้ย แบบนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เพราะถ้าไทยตัดสินใจเดินเกมแข็งจริง นี่อาจเป็นจุดพลิกสมดุลของทะเลอ่าวไทยแบบไม่ทันตั้งตัว ความเข้มครัดที่เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ อาจกลายเป็นแรงกดดันลูกโซ่ทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านได้ทันที โอ้ย แค่คิดตามก็เห็นความตึงเครียดขึ้นมาทันทีแล้วครับ เริ่มจากคำถามง่ายที่สุดก่อน ไทยควรเข้มขึ้นหรือไม่ หากมองจากมุมกฎหมาย คำตอบคือใช่ การยืนยันอธิปไตยอย่างชัดเจนเป็นเรื่องที่ต้องทำ เพราะไทยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และอำนาจรัฐรองรับครบทุกด้าน การที่เรายังใช้ท่าทีประคองสถานการณ์ทำให้ภาพลักษณ์ดูเหมือนเราอยากเลี่ยงการปะทะมากกว่าการยืนยันความถูกต้องของตัวเอง แม้เราจะไม่ได้ผิดอะไรเลยก็ตาม แต่ถ้ามองในมุมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่คือเกมที่ต้องคิดให้รอบด้านครับ เพราะถ้าไทยแข็งขึ้นจริง ผลลัพธ์ไม่ได้กระทบแค่รัฐต่อรัฐ แต่จะกระทบอารมณ์ของประชาชนกัมพูชาโดยตรง และนี่คือจุดเสี่ยงที่สุดครับ อารมณ์ชาติในกัมพูชามีพลังมาก สื่อบางสำนักใช้ประเด็นนี้ปลุกความรู้สึกได้ง่ายมาก และจากบทเรียนของฟูก๊วก เรารู้แล้วว่าถ้าประชาชนเชื่อว่าเราเสียอะไรไป ต่อให้มันไม่จริง พลังอารมณ์ก็อาจลุกลามได้ เหมือนประกายไฟที่รอการจุดติดเท่านั้น นี่แหละครับ เกมการทูตที่ไม่ได้มีแต่ข้อกฎหมาย แต่มีอารมณ์ชาติเข้ามาเกี่ยวเต็มๆ และมันทำให้การตัดสินใจของไทยต้องรอบคอบมากขึ้น เพราะการแข็งอาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุ ทั้งๆที่มันคือการปกป้องสิทธิของตัวเราเองแบบธรรมดาที่สุด ทีนี้มาดูเหตุผลว่าทำไมหลายฝ่ายถึงเรียกร้องให้ไทยเข้มขึ้น สิ่งแรกคือการปิดช่องข้ออ้างเส้นไหลทวีปที่กัมพูชาเคยยกขึ้นมาอธิบายแบบผิดๆในบางช่วง เพราะถ้าไทยไม่กำหนดมาตรการให้ชัด การตีความเส้นเขตทะเลในอนาคต อาจกลายเป็นเรื่องยุ่งยากกว่าที่คิด โดยเฉพาะในช่วงที่กัมพูชากำลังมองหาประเด็นภายนอกเพื่อสร้างความสนใจใหม่ๆให้สังคมภายในประเทศต่อไป อีกเหตุผลคือ ความเสี่ยงที่เกาะกูดจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่เรื่อยๆ ถ้าไทยปล่อยให้มีความคลุมเครือ แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มในกัมพูชา มีพื้นที่มากพอสำหรับสร้างประเด็นใหม่ได้ทุกครั้งที่ต้องการเรียกคะแนนนิยม ภาพแบบนั้นอาจทำให้ไทยเสียเปรียบในระยะยาว ทั้งๆที่เรามีความถูกต้องอยู่เต็มมือแล้วก็ตาม ทีนี้มาดูด้านลบของการเข้มบ้างนะครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย หากไทยห้ามชาวกัมพูชาขึ้นเกาะกูดอย่างเด็ดขาด ซึ่งเป็นมาตรการที่ถูกพูดถึงมากในช่วงที่ผ่านมา ผลที่ตามมาคือความรู้สึกของประชาชนกัมพูชาจะถูกผลักให้ตึงขึ้นทันที และอาจไปกดดันรัฐบาลพนมเปญให้ต้องตอบโต้ในระดับใดระดับหนึ่ง แม้กำลังทหารของกัมพูชาจะไม่พร้อมก็ตาม ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะความจริงแล้วกัมพูชารู้ดีว่า ศักยภาพกองทัพเรือและอากาศของตนยังมีข้อจำกัด แต่ความรู้สึกของประชาชนไม่เคยมีข้อจำกัดแบบนั้น อารมณ์สามารถถูกปลุกขึ้นมาได้ง่าย และเมื่อมันลุกขึ้นมาแล้ว การเมืองกษัตริย์นิยมและชาตินิยมในพนมเปญก็ต้องเดินตาม เพื่อรักษาฐานอำนาจของตัวเอง
ผลลัพธ์ที่ตามมาคือความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาจะตึงเครียดในระยะสั้นแน่นอน โครงการท่องเที่ยวบางส่วนอาจชะลอตัว ความร่วมมือบางด้านอาจเกิดแรงเหวี่ยง และพื้นที่ชายแดนบางจุดอาจมีความอ่อนไหวเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่คำถามใหญ่คือ แล้วไทยได้อะไรจากการเข้มขึ้น คำตอบคือ ได้ความชัดเจน ได้ภาพลักษณ์ความมั่นคง และได้ลดความเสี่ยงที่จะถูกตีความผิดในอนาคต เพราะถ้าเราไม่ยืนยันวันนี้ วันข้างหน้าเราอาจต้องเผชิญข้อกล่าวหาที่หนักขึ้นกว่าเดิม เหมือนที่กัมพูชาเคยทำกับฟูก๊วกในช่วงก่อนประวัติศาสตร์สงบลง พูดให้ชัดอีกครั้ง ไทยต้องคิดให้ลึกว่า เราต้องการภาพลักษณ์ประเทศแบบไหนในระยะยาว ต้องการเป็นรัฐที่ยืนยันสิทธิบนพื้นฐานความจริง หรือรัฐที่เลือกประคองสถานการณ์ โดยหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเอง บทเรียนจากภูมิภาคนี้บอกชัดแล้วว่า ถ้าปล่อยความคลุมเครือไว้ มันจะกลับมาท้าทายเราเสมอ ไม่วันนี้ก็วันหน้า และสุดท้าย นี่คือมุมที่สำคัญที่สุด ถ้าไทยเข้มขึ้นจริง เราจะต่อยอดไปสู่ยุทธศาสตร์ทะเลไทยแบบไหน จะเอาความมั่นคงนำเศรษฐกิจ หรือจะรักษาสมดุลทั้งสองอย่างให้เดินคู่กันไป นี่คือคำถามใหญ่ที่รัฐบาลไทยต้องตอบ ก่อนที่เราจะพบว่าจุดเล็กๆอย่างเกาะกูด สามารถกำหนดทิศทางความมั่นคงของประเทศทั้งประเทศได้แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้น ตอนที่สามนี้อยากให้คุณเห็นภาพที่ซับซ้อนแบบเต็มๆว่า การเข้มไม่ใช่เรื่องผิด และการประนีประนอมก็ไม่ใช่เรื่องถูก มันขึ้นอยู่กับจังหวะ ภูมิรัฐศาสตร์ และความพร้อมของประเทศในเวลานั้นทั้งหมด คำถามคือ ไทยพร้อมจะเปลี่ยนจากประคอง ไปเป็นยืนยันอธิปไตยแล้วหรือไม่ ติดตามตอนที่สี่ครับ เพราะตอนต่อไปเราจะสรุปทั้งหมดให้เห็นทิศทางใหญ่ที่ไทยควรเลือกเดิน และอะไรคือยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอนาคตของทะเลไทยในระยะยาว
นี่แหละครับ จังหวะที่สำคัญที่สุด เพราะวันนี้เรื่องเกาะกูดไม่ได้เป็นเพียงข้อพิพาทที่ถูกหยิบมาพูดในสื่อประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่มันกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำถามว่า ประเทศไทยพร้อมแล้วหรือยังที่จะยืนในจุดของตัวเองอย่างมั่นคง ภายใต้ภูมิรัฐศาสตร์อ่าวไทยที่กำลังจัดระเบียบใหม่แบบเงียบๆแต่แรงมาก ลองมองภาพรวมของทั้งภูมิภาคสิครับ มันจะเห็นคำตอบชัดเจนมากขึ้นทันที ว่าการนิ่งเฉยอาจไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป นี่มันชัดเลยนะครับ ว่าถ้าเราไม่เริ่มขีดเส้นของตัวเองตอนนี้ วันหน้าคนอื่นจะเป็นคนขีดให้เรา และเส้นที่พวกเขาขีดอาจไม่ใช่เส้นที่ปกป้องผลประโยชน์ของไทยเลยแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ทั้งเวียดนาม กัมพูชา และจีนต่างกำลังขยับหมากในทะเลอ่าวไทย เหมือนกำลังกำหนดสนามแข่งขันใหม่ที่ใครก็ตามที่ไม่ชัดเจน จะถูกเบียดไปอยู่ข้างสนามโดยอัตโนมัติ อืม ฟังแล้วมันรู้สึกได้เลยว่าความเสี่ยงมันอยู่ตรงหน้าเต็มๆ เพราะการเมืองกัมพูชากำลังเปลี่ยนผ่าน รัฐบาลใหม่ยังต้องสร้างความยอมรับภายในประเทศ พวกเขาต้องการประเด็นที่รวมคน และประเด็นดินแดนคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในขณะเดียวกัน เวียดนามกำลังเสริมอำนาจให้ฟูก๊วกกลายเป็นฐานยุทธศาสตร์ที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมทุกปี จีนก็กำลังขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในกัมพูชาอย่างหนัก และทุกอย่างกำลังเบียดเส้นผลประโยชน์ของไทยเข้ามาเรื่อยๆ เพราะตอนนี้อำนาจทะเลในอ่าวไทยกำลังถูกจัดระเบียบใหม่แบบเงียบๆ แต่แรงมากจริงๆ หากไทยไม่ยืนให้มั่น เกมนี้จะถูกคนอื่นกำหนดแทนเราอย่างแน่นอน และเมื่อเกมเริ่มโดยที่ไม่ได้มีบทบาท การตามแก้ทีหลังจะยากกว่าเดิมหลายเท่า ความคลุมเครือจะกลายเป็นช่องว่าง และช่องว่างจะกลายเป็นข้ออ้างที่อีกฝ่ายใช้ได้ตามใจ คำถามคือไทยควรเดินเกมแบบไหนให้เหมาะสมที่สุดในเวลานี้ หลายฝ่ายเสนอว่าถึงเวลาที่เราต้องยุติยุทธศาสตร์แบบประคอง และเปลี่ยนเป็นยุทธศาสตร์แบบชัดเจน ตั้งหลักฐานให้มั่น ใช้กฎหมายเป็นเส้นหลัก และใช้การบังคับใช้พื้นที่เป็นการตอบกลับที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เพราะสิ่งที่กัมพูชากังวลที่สุดไม่ใช่ปากคำไทย แต่คือการที่ไทยแสดงให้เห็นว่าเกาะกูดอยู่ภายใต้การบริหารเต็มรูปแบบของรัฐไทยในทุกมิติ การยืนยันอธิปไตยที่ชัดเจนไม่ใช่การยั่วยุ แต่คือการจัดการบ้านของตัวเองให้เรียบร้อย คือการทำให้โลกเห็นว่าไทยรู้สิทธิของตัวเอง และจะไม่เปิดช่องให้การตีความผิดฟื้นกลับขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นสื่อกัมพูชา นักการเมืองกัมพูชา หรือกระแสชาตินิยมที่อาจถูกปลุกขึ้นในวันใดวันหนึ่ง แบบที่เราเห็นมาแล้วหลายครั้ง ลองคิดดูนะครับว่าหากไทยกำหนดยุทธศาสตร์ทะเลใหม่ที่เชื่อมความมั่นคงเศรษฐกิจและอธิปไตยเข้าไว้ด้วยกัน เราจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง เราจะสร้างความมั่นคงทางทะเลที่แน่นขึ้นทำให้ชายแดนฝั่งตะวันออกมีความเสี่ยงลดลง สอง เราจะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจทางทะเลได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยไม่ต้องกังวลว่าข้อพิพาทจะกลับมาขัดขวางในอนาคต และ สาม เราจะกำหนดกรอบของผลประโยชน์แห่งชาติ อย่างที่ประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคนี้ควรทำ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การยืนยันอธิปไตยที่แข็งขึ้น แต่ต้องทำอย่างมีชั้นเชิง เพราะถ้าทำแบบด่วนหรือทำแบบประกาศเดี่ยว มันอาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุโดยไม่จำเป็น ไทยต้องเดินเกมอย่างสุขุม คือเข้มแต่ไม่แข็งกร้าว ชัดแต่ไม่ใช้อารมณ์ เด็ดขาดแต่ไม่ปิดประตูทางการทูต นี่คือทิศทางที่ประเทศที่มีศักยภาพและมีความพร้อมใช้ได้ โดยไม่ทำให้สถานการณ์บานปลายโดยไม่จำเป็น นี่แหละครับคำตอบที่หลายคนมองหา ไม่ใช่ว่าไทยต้องโกรธ ไม่ใช่ว่าไทยต้องแข็งใส่กัมพูชา แต่คือการที่ไทยต้องยืนในที่ของตัวเองอย่างที่ควรเป็น เพราะประเทศที่นิ่งเกินไปจะถูกตีความว่าอ่อนแอ และประเทศที่แข็งเกินไปจะถูกตีความว่าเป็นภัย แต่ประเทศที่ชัดเจนจะได้รับความเคารพจากทุกฝ่าย และในเวลานี้ประเทศไทยอยู่ในจังหวะที่เหมาะที่สุดในการประกาศชัดว่าเกาะกูดคือดินแดนภายใต้เอกสิทธิ์ของไทยทั้งด้านกฎหมาย ประวัติศาสตร์ และการใช้ประโยชน์จริงในพื้นที่ การทำให้ประเด็นนี้ชัดในตอนนี้จะช่วยปิดทางข้อกล่าวหาในอนาคต และทำให้ไทยกำหนดภาพรวมยุทธศาสตร์ทะเลได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายคำถามที่เราต้องตอบไม่ใช่ว่าเราพร้อมจะเผชิญหน้าหรือไม่ แต่คือเราพร้อมจะยืนหยัดในสิทธิของตัวเองหรือยัง พร้อมจะกำหนดทิศทางอนาคตทะเลไทยด้วยมือของเราเองหรือยัง พร้อมจะตัดสินใจในจังหวะที่ภูมิภาคกำลังเปิดโอกาสให้ไทยขยับหรือยัง เพราะอนาคตของทะเลไทยจะขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เรายืนได้มั่นขนาดไหน และกล้าประกาศความจริงที่เราถืออยู่หรือไม่ นี่คือบทสรุปของคลิปนี้เกาะกูด จุดเปราะบางภูมิรัฐศาสตร์ไทยกัมพูชา และคำถามเรื่องการยืนยันอธิปไตยอย่างเด็ดขาด ขอบคุณที่ติดตามทั้งสี่ตอนครับ